สาระนิยายที่ผมจะนำมาคว้าท่านในคำของคืนนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่าแสงธรรมที่ลำนารายณ์ แสงธรรมที่ลำนารายณ์สาระนิยายจันมันเดินไปในทิศทางใดนะครับก็ให้ท่านติดตามชมกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้จงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองบรรดาพ่อพี่น้องท่านผู้ชมนะครับให้ประสบแต่ความสุข นะครับคิดสิ่งหนึ่งจึงได้ให้ท่านให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาสองสิ่งสองอย่างที่กระผมใครก็ไว้ให้กับท่านนะครับหนึ่งอย่าเจ็บสองอย่าจนหวัดดีครับพี่น้องครับ เลวะโอ เลวะโออาเลวหรือว่าโอเอ เลวโอรักเลวหรือว่าโองาม เลวะโอยอลือ ว่าพี่จะขอแลกว่ารักน้องนานักศึกษา ที่ก้าวหน้าอยู่เมืองกรุงนั้นตามที่ใจเธอมุ่งหวัง อย่าทำตัวว่าเด่นน้องนาเป็นคนดังถ้าพลาดพลังเสียสาว แล้วน้องจะก้าวหน้าโลกี พอกับแม่ที่แก่เท้าน้องนาเฝ้าหน้าตุงแล้วกินผักบุ้งกับแมงดา ว่าเกือบจะหมดราศี ลูกอยู่กรุงอย่าลำพองหนุ่ยหน้ากินของดีพอเป็นหนี้เงินกู เพื่อส่งให้อีหนูเรียน เขียนจอมอมาก็เบียแล้วนี่พอกาเสียให้แต่ลูกว่าใจยังไม่พอแล้วทำไงพอต้องปวดเสียน ทั้งเสื้อผ้าคารถหนุ่ยนาหมดค่าเรียนจดหมายเขียนมาเป็นภาพ แล้วจนพอรับไม่ลง ต้องติดไฟไปบ้านเขาหนุ่ยนามาเอาเจ้าแล้ววังให้เจ้าได้เรียนมอ แล้วด้วยเงินที่พอส่ง ร้อยสิบห้าต้นดอกหนุ่ยนาบอกตรงๆเมื่อพอส่งไม่ทัน แล้วก็จะปันเอาที่นา เพราะทั้งต้นทั้งดอกและเหมือนดินพอข้างหมูพอข้อบอกให้หนูคิด แล้วไว้เป็นปริศนา เจ้าอย่าลืมผ้าทุ่งแล้วนี่ลืมทุ่งนาพอกาท่าแม่กาห่วง แล้วนูนาเป็นบ่วงดึง เจ้าอย่าให้ที่ตาแล้วนี่กับผู้ชายมีมากมายตื่นลึก ที่นูยังนึกไม่ถึง พ่อแม่เลี้ยงลูกไว้หวังจะได้พึ่งให้นึกถึงพ่อแม่ แล้วยามเมื่อแก่ชรา เพราะเคยรู้ไล่เศร้าแล้วนี่เข้าบางกอกทุกเข้าโลกและเสียตัว โบราณว่าชั่วนักหนา เสียตระกูลจูนเบียแล้วนี่เสียเวลานักศึกษาแล้วเสียหาย แล้วปีหนึ่งตั้งหลายคน บางคลอดลูกแล้วฝากมีมากหลายทุกบางไรก็ทิ้งขว้าง แล้วทิ้งไว้ข้างถนน มูลนิธิเลี้ยงไว้แล้วนี่ตั้งหลายคนเด็กยากจนขาดพ่อแม่ แต่เยาว์วัย ตั้งทีวีส่งข้าวแล้วนี่เสียงเช้าดังท่านผู้ควังก็ยังรู้ และว่าหนูอยู่ที่บ้านไหน พอควังข้าวสาวซอยหนุ่ยหน้าแม่ก็น้อยใจ พอควังข้าวสาวซอยแล้วนี่แม่ก็น้อยใจแล้วผู้ยิ่งไทยหนุ่ยอาธรรม ว่าเออควันเออจงสืบทอดตามประเพณี แล้วผู้ยิ่งไทยนุยธรรม แล้วจงสืบทอดตามประเพณี ในบ้านเมืองของเรานั้น มันประกอบไปด้วยทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การที่ทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองนั้น ใช่หมายถึงการทำให้ทุกคนเป็นคนดี นอกจาก เราจะต้องหันมาช่วยกันส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง เพื่อที่จะมาควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ และก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบัน ขอกราบเจริญสุขสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับวันนี้กระผมหนังชัยยันต์ตะลุงลูกทุ่ง ศิลปินจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้กระผมดีใจที่กระผมได้มีโอกาสเหยียบย่าง เข้ามาพบกับพี่น้อง ชาวจังหวัดตรัง พี่น้องครับ กระผมต้องขอกราบขอบพระคุณ สำหรับตีเล็ก ขอกราบขอบพระคุณ คุณเบี้ยว ขอขอบคุณพี่เคลือบเกาะยอ วันนี้ท่าน เป็นคนที่ให้โอกาสกระผม ได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้อง พี่น้องครับขึ้นชื่อว่าศิลปะ ศิลปิน ก็มีกันทุกภาค ภาคเหนือก็มีเพลงคำเมือง ภาคอีสานก็มีหมอลำหมอแคนลำเต้ย ภาคกลางก็มีลิเกดนตรี เพลงเรือเพลงฉ่อยเพลงอีแซว พี่น้องครับภาคใต้บ้านเราเราก็ไม่น้อยหน้าใคร เรามีศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาค มโนรา หนังตะลุง เพลงกระบอกรองแยงลิเกป่า ล้วนแล้วแต่เป็นความสามารถเฉพาะตัว ใครภาคไหนก็ไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบไปจากเราได้ พี่น้องครับศิลปินเราครับเราไม่ช่วยกันรักษา แล้วเราจะให้ใครที่ไหนมารักศิลปินเรา พี่น้องครับสาระนิยายที่ผมจะนำมามอบกับท่านในค่ำคืนนี้ มีชื่อเรื่องว่า แสงธรรมที่ลำนารายณ์ครับผม ฉากแรกของนิยาย กระผมจะนำท่านผู้ชมให้มาพบกับณสถานที่ตรงนี้ สถานที่ตรงนี้ก็มีชื่อเรียกกันว่า พระนครศรีรัตนาครับท่าน องค์ราชาผู้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ ทรงมีพระนามว่าองค์ราชาเทพประสิทธิ์ องค์ราชาเทพประสิทธิ์นั้นมีพระมเหสีผู้เคียงบ่าเคียงไหลของพระองค์ ทรงมีพระนามว่าพระแม่เจ้าจิตรประภา ทั้งสองพระองค์ได้ทรงดูแลราษฎร ดุจบิดรมารดาให้ความรักแก่บุตร นับเวลาเกือบยี่สิบปี ที่ทั้งสองพระองค์ได้อภิเษกสมรสกันมา ทั้งสองพระองค์ก็ได้มีพระราชโอรสและสืบชั้นบรรพชนด้วยกันหนึ่งพระองค์ ทรงมีพระนามว่า เจ้าชายแสงอนันต์ แต่บัดนี้เจ้าชายแสงอนันต์ ได้กราบลาทั้งสองพระองค์เพื่อที่จะไปศึกษาหาวิชาความรู้กับทิศาปาโมกข์ณดินแดนอันไกลโพ้น กำหนดเวลาในการเดินทางมีแค่เพียงหนึ่งปีเท่านั้น แต่ขณะนี้ผลปรากฏว่า เจ้าชายแสงอนันต์ ได้ออกเดินทางไปเป็นเวลาสองปีกว่าแล้ว ยังไม่มีวิเววจานิวัตรกลับสู่นิเวศวังแม้แต่ประการใด เรื่องนี้ทำให้ทั้งสองพระองค์ต้องมานั่งขบคิด ต้องมานั่งเป็นห่วง ท่านผู้ชมครับนี่คือจุดเริ่มต้นของนิยาย นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้บรรดาท่านผู้ชมจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งให้เหมาะสมกับสายตาของท่าน ติดตามหาความเข้าใจจากสาระนิยายของเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับผม วันนี้ท่านั่ง แล้วนะหรือจะตั้งเรื่อง แล้วบอกว่าเป็นเมืองน้ำ วันนี้ทานังจะตั้งเรื่องพี่น้องหน้าเป็นเมืองนั้น จอมบดินปิ่นเกล้าแล้วนี้เจ้าเวียงวังประทับยังเต้นทอง แล้วนาทีทองหน้าพระโรง พรหมมิงมิตรจิตประภาแล้วนี้ราชินีนาถผู้เปลืองปราดแล้วปรีชา สง่าชม เสียงดนตรีทหารวังแล้วนี้ดังประโคมกว่าประโลมจอมเท้า เจ้าธานี พรหมโดยมุกกมาศแล้วนี้ราชบริพารทุกสำราญปรีเปรม กาเซมสี พอรุ่งเช้าแล้วนี้เก้านาฬิกาตีว่าเจ้าธานีนั่งสนทนา โอว่าเรื่องของขวาใจ แล้วเจ้าธานีนั่งสนทนา แล้วว่าเรื่องของขวาใจ หัวกูลาบเรื่องในเมืองหลวง แล้วหรือที่พี่ห่วงนัก เออนี่จิตประภาที่รัก ในโลกนี้ก็จะมีคนอยู่ไม่น้อย ที่คนนึกอิจฉาเรา ก็อาจจะคิดว่าเราที่เกิดมา เป็นถึงองค์ราชา เราคงจะมีความสุข เราคงจะมีความสบายกว่าใครเพื่อนในโลกนี้ อันที่จริงแล้วเปล่าเลย เขาไม่รู้หรอกว่าคนที่จะเกิดมาเป็นผู้นำได้นั้น จะต้องเสียสละ จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อความสุขของประเทศชาติและประชาชน จิตประภาที่รัก ฉันสังเกตว่าหมู่นี้เธอไม่ค่อยจะสบายอกสบายใจ เธอมีปัญหาเรื่องอะไร เธอก็น่าจะบอกฉันได้นะ
ทูลกระหม่อมที่เคารพ ทูลกระหม่อมจะให้หม่อมฉันสบายอกสบายใจได้อย่างไรเพคะ ในเมื่อทูลกระหม่อมก็เห็นอยู่แล้วว่า ลูกของเราได้ออกเดินทางเพื่อที่จะไปศึกษาหาวิชาความรู้ ในการที่ลูกเราเดินทางมีกำหนดแค่เพียงหนึ่งปีเท่านั้น แต่ขณะนี้ลูกของเราเดินทางไปเป็นเวลาตั้งเกือบสองปีกว่าแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าลูกของเราจะกลับมาแม้แต่ประการใด ทูลกระหม่อมไม่ห่วงลูกเลยเพคะ
<laughs> เธอนี่ก็พูดแปลก ไม่มีพ่อแม่คนไหนในโลกนี้ที่จะไม่ห่วงลูกหรอก นะ แต่การที่เราจะรักเราจะห่วงอะไรสักอย่าง เราจะต้องอยู่ในขอบเขต ที่ฉันพูดเช่นนี้ใช่หมายความว่าฉันไม่รักไม่ห่วงลูก แต่เธออย่าลืมว่า ลูกเราอนาคตคือผู้นำชาติ อนาคตลูกเราคือผู้กำชะตาประชาชน ลูกเราต่อไปในภายภาคหน้าไม่ใช่คนที่จะมานั่ง ทำนากุ้ง ลูกของเราไม่ใช่คนที่จะมาขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แต่ลูกของเราคือผู้นำประเทศชาติ
ก็ทูลกระหม่อมลองคิดดูสิเพคะ ลูกของเราเดินทางไปในถิ่นที่ที่มันทุรกันดารแบบนั้น ไม่รู้จะอะไรมันจะเกิดขึ้นกับลูกเรา
<laughs> เธอทำจิตใจให้สบายจิตประภา ฉันมีความเชื่อมั่น ฉันมีความเชื่อมั่นในตัวลูกของเรา ว่าเขาโตพอ และเขาก็เฉลียวฉลาดพอที่จะเอาตัวรอดได้ ในการที่เขาออกเดินทางไปศึกษาหาวิชาความรู้และยังไม่กลับ ฉันคิดว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เขากลับไม่ได้ นะเอาเถอะ ขอให้เธอจงทำจิตใจให้สบาย ฉันขอรับปากกับเธอว่า ภายในไม่กี่วันเนี่ย ฉันจะให้ทหารออกติดตามนำลูกของเธอกลับมาสู่อ้อมกอดของเธอให้ได้
แต่มันทุรกันดารเหลือเกิน
ดีฉันคิดว่ามันถูกต้องแล้ว ในการที่ลูกเราเดินทางมาในถิ่นที่ที่มันทุรกันดารแบบนั้น ลูกเราจะได้มีโอกาสสัมผัสกับชีวิตพี่น้องประชาชน ที่เขาอยู่ห่างไกลจากถิ่นที่มันเจริญ พี่น้องที่เขาไร้ซึ่งถนนไขว่คว้าน้ำประปา ต่อไปลูกของเราจะได้รู้ว่าควรแก้ปัญหาให้กับพวกเขาอย่างไร นะจิตประภาเธอไปพักผ่อนเถอะนะเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง
ในเมื่อทูลกระหม่อมรับปากว่าจะจัดการเรื่องลูก หม่อมฉันก็ขอ กราบถวายบังคมเพคะ
อืมไปเถอะ อืมนายโทก็มาดิสิ แล้วก็ผมนายโทต้องขอกราบความเคารพผมพอ ไม่ทราบว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้กราบกระหม่อมนายโทรับใจ ขอให้หม่อมพอต้องมีพระบัญชาไปอย่างนั้น ดีมากนายโท ที่จะเรียกนายโถเข้ามาวันนี้คือฉันต้องการที่ให้นายโถนี้ไปป่าวประกาศ ให้ทั่วทุกสถานีวิทยุโทรทัศน์ ว่าบัดนี้ฟ้าชายแสงอนันต์ลูกของเราประทับอยู่ที่ไหน ขอให้กลับยังพระมหานครโดยด่วนที่สุด ขณะนี้พ่อแม่เป็นห่วงมาก กราบกับพ่อนายโถที่เป็นผู้ติดตาม เป็นผู้ประกาศข่าวว่าถ้าองค์ เจ้าชายอยู่กันไหนก็ขอให้เสด็จกลับใช่ถูกต้องแล้ว เป็นไงบ้างนายโถตอนนี้ พี่น้องประชาชนก็อยู่สบายดีหรือเปล่า ก็ มอมพอที่เขาบอก ก็ถือว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนครับ ไม่มีความทุกข์ตามที่ควร อันนั้น โบ้พี่น้องชาวไร่ชาวนาครับกระหม่อมนั้นมีไปสัมผัส แต่มีโอกาสไปสัมผัสพี่น้องชาวไร่ชาวนาในตอนนี้ก็บอกว่าที่อยู่ได้ไม่ใช่อยู่ได้เพราะกำลังใจ ที่อยู่ได้ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะกำลังถมไปกัน